ครับมารีวิวบึงกลอครับตอนนี้ก็ น้ำมากนะครับ น้ำมากเขาก็มีการระบายลง ทางฝั่งกันนู่นน่ะอันนี้บึงกอมีสองสองส่วนสามส่วนเนาะสองส่วนไหมหนึ่งส่วนแล้วก็บึงใหญ่อีกส่วนนึงครับนู่นไปทำน้ำประปา บึงกลอสายก็ได้ครับ หรือตรงไปอาสายก็ได้อ่านี่มีสารตะปูดอกนู่นบึงใหญ่ๆครับ ครับวันนี้เช้าครับวันนี้วันเทตักบาตรเทโวโรหณะมาดูน้ำครับน้ำไหลอยู่ครับตอนแรกน้ำมันล้นผมก็ได้คุยกับนายกนายกบอกว่า อ่ามันล้นในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ระบายน้ำออกไปนิดนึงครับเพื่อไม่ให้มีปัญหานี่ก็ นี่สำคัญคือตรงนี้ต้นต้นเขาเรียกอะไรต้นตาลสวยครับสวย <laughs> สวยมาก ครับ อันนี้ก็พอประมาณนะครับ ก็เต็มเปี่ยมพอดีกำลังสวยตักลอยกระทงได้พอดีแล้วครับ แต่ว่าอาจจะ คงไม่ลอยแล้วเพราะมัน โอ้ใหญ่โตมโหฬารครับ
ขวาเนาะ
อันนี้ข้างหน้าเรานี่คือเป็นบ้านข้างหลังบ้านใหม่กรออันนี้คือบ้านสี่เหลี่ยมนะครับ ที่มีกาแฟรับก้อยป่านะเข้าไปซ้ายมือ อ่าร้านน้ำลูกใหญ่กว่าขวามือครับยาวจนถึงติดถนน สองศูนย์เก้าเจ็ดนะครับสองศูนย์หกเจ็ดก็อำเภอ ดอนหวาย ถึงโรงพยาบาลนะครับเพื่อนมีมันเอ่อ มันจะมีลู่วิ่งอยู่ข้างๆอ่ะแต่ว่า นะมองเห็นผมเคยมาวิ่งครับ มีลู่วิ่งอยู่ ครับเย็นแต่ว่ามันก็เชิงครึมๆเนาะ ถ้า ปลาครึมมันเนาะ มาสักหน่อยก็มาชนถนนตรงนี้ครับนะครับ ซ้ายมือบ้านตอนนี้บ้านสี่เหลี่ยมนะครับพอเป็นบึงเกตการบึงกองคืออยู่บ้าน บ้านไม่กอนะครับนี่ถนนออกแล้วนะครับนี่ซ้ายยังใหญ่ขวามือนะครับ นี่ก็ปั๊มปั๊มปตทนะครับเพราะนั้นก็จากบึงก็ออกมาได้หลายได้หลายเส้นนะตั้งวันที่ยี่สิบที่เจ็ดตุลาคมแปดครับ ช่วงนี้ไม่ตั้งใจมารีวิวหน้าใหม่บึงกอก็เต็มเปี่ยมครับสวัสดีครับที่ไม่ตั้งใจครับนี่บ้านสี่เหลี่ยมผมผ่านมา ครับ ครับสวัสดีครับ เจ็ดตุลาคมแปดครับเช้าหนึ่งโมง